โอ้ ยังจะตัวเนาะวะนะได้ได้ได้พี่ไปพี่ไป โอ้ยกูได้ ไปวะเนี่ย ผมยอม
ออกเฉยที่ดีที่เจาะ
อ้ายังบ่หมกวะเนาะวันนี้
ว่า
กูน่ะลุงเดียงลุงเดียงยังบ่หมกวะเนาะ
ต้มน้ำหอมมันลวกลวก
ใครอยู่อันงุ่มไว้อยู่
เครื่องคักบ่
อืม อ๋อ
ต้มได้อยู่น้ำหอน
หืม
ต้มทำลวกนะ
จะ สำรวจ
กูหนึ่งนี้เนาะ
งานครับจะโอนมัน โอ้อันนี้ก็จะมาเก็บซอยบ่นี่ อ่านะครับ
เดี๋ยวเบิ่งให้ เฮ็ดคือป่วยนี่
โอ้ คือส่งบ่กล้าเนาะ <laughs> บ้านวันวันพระมื้อก่อนวันพระด้วย
ว่านนพระ
อ่านะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อืม
<laughs> ห่อนก็เป็นอยู่ตอนนี้
อยู่นี้เท่าหอน ยังยังสันนี่เปลี่ยนแล้วมันบ่เหยือดใจ
เมียนโพสโพส
หนึ่งสองสามห้า หมดเลย
โพสได้
ออกวัด
ตัวได้อันนี้ก็ซ้ำมามาปล่อยนะตัวได้อันนี้
เจ็ดหมื่นจน
เข็ดหมื่นครับเข็ดหมื่นเข็ดตะเอ เข็ดบุกแดง
หัว เจ๊ใช่เจ๊ใช่บ่
โอ้ยหลอดเวิดเนี่ย ที่น้ำหมด เนาะ
งานครับนี่เทใส่ฟ้าจี้ก็ได้
อืม
เทใส่ฟ้าจี้ก็ได้แล้วน้ำเย็นใส่กระมังเดือดกว่านี้
มักน้ำเย็นบ่
งานครับ เอาน้ำเย็นเดือด
แข็งมากโอ้ย
เออ บ่รอดดอก เอามันขี้เหงื่อก็สร้างมัน
เอาแข้งน้ำบ่
บ่เอาน้ำธรรมดาครับ น้ำธรรมดาใส่กระมังพอถ้าเขาสาวได้อะนะให้ขี้ดินมันนอนลงก้น โอ้คันบ่ฟ้าสีหุ่มไว้นี่คือสิยังน้อยหนึง <laughs> มุนออกไว้ถ้าเขียนแนวมุนเนาะ
มันเบิดเนี่ย อืมมันซุปพอดีมันดันออกดันออก นี่ให้มัน
นี่เดี๋ยวนี้ออกน้ำปวงนี่ดีปวงนี่แหละบักใหญ่นึงเว้ย
อืม วางขาด
เห็นน่ะปวงขาดบักใหญ่นึงป้านพ่อใหญ่ว่ามันบ่ขาดหรอกว่า <laughs> คุณ
เราที่มุน
เออ
ที่ดี
กิดีดมันกัด หัวจุ่มกันข้าวเดียว เบิ่งดีๆได้เลย
โอ้ท่านตายอยู่
อู้แต่กระเตียนสุดยอด <laughs> จะได้บ่ตายก็ปล่อย นะครับ
แทงมันตั้งก้าวะ
เขียดไปไต่มาเมื่อคืนนี้นะครับ
อืม
คือหนึ่งในนี่บ่ได้เอาออกมาให้เบิ่งเบิดได้นี่
อืม
เฮ็ดก็เฮ็ดกินเนาะ
เฮ็ดพอได้กินซื่อๆ
มามา
พวกนั้นไปขาย
เดี๋ยวที่มาโซ่วิธีการ
ไม่ขาย
มก มกแซ่บๆให้เบิ่ง
อืม
ว่าเฮ็ดกินยังไงเนาะ
โอ้ เขียดว่าคิกนั่งจะคอเลยเว้ย
นี่ผมว่าพี่น้องว่า
จะได้เข้ามาไหนมัน
โอ้โหนะขาวเป็นแว่นเนี่ย
อืม
ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องเลือกดีๆ
อืม
อาจจะมีอุทัยเทวีรุดมากอะไร
ตัวมันเนี้ย ลูกไทยทีวี
เบิ่งเบิ่งหลังมัน อืม เบิ่งทั้งหน้าเบิ่งท้องมันจะบ่เบิ่งบ่ออกเพราะว่า
ตัวนี้
โอ้อันนี้ก็เอาอยู่มันนี่
ตัวนี้เขียดอีหมู
เขียนบักคิก
นี่เด้ตัวนั้น
เอาให้เห็นต่อ
<laughs>
แก้วเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้เขียดอีหมูอยู่
เออเขียดอีหมูโอ้ว่ามันบ่ได้เลย ได้ซื้อมา
นี่ตัวหนึ่งนี่
สองตัวพุ่นนะ
อืมมีมันมาหลาย
แม่นครับ
เขียดไปอยู่โอ้เบาเลย
อืม
เบาเลยพอเลยไม่ใช่เลย
เขียดใส่อยู่
กูกิน กูกินน้ำไรนั่น
ใส่อยู่
เดี๋ยวไม่เอาแปรซะ
โอ้คันมันอันนี้ตั้งบ้านผมเอามาดอกหนัง
โอ้ย
ทอดแซ่บคือกันเลย
กี่ดอกจะเสียดายแน่นอน
คันตัวใหญ่ว่ะ ดื้อ สาวขี้เงี้ยออกครับอันนี้แยกเขียดเด้อ
คือเห็น
นี่ครับพี่น้องครับ หามันจนได้ แย่ป่ะล่ะแต่ว่าก็โอ้หอมเลย
หอมนะอุ้ย
อันนี้ไปรักเขาเจ้ามา เพราะพระอีตัวแต่ว่านกเขาเจ้ามามันซ่อนอะไร
ดอกมันเอาไปเพาะอีกก็ได้เลยไปปลูก
นี่พี่โอ้เนี่ยใส่หัวพริกพี่น้องเลย บ้านเฮา ทำเป็นบ้านเฮานี่เออใส่อยู่บ่นี่
ใส่บ่ครับเขาบ่ใส่
นั่นแหละ
โอ้ยขึ้นใส่ใส่ได้
เออ
เอาไปใส่อันนั้น
เห็นคือหมูเนาะ
เอาไปฟังไว้ บ้านเฮามันซ้ำนี่บ่คือต้นใหญ่แต่ละบ้านเฮา
ปลอดสารพิษ
เอาสู่ขั้นตอนการ
เอาไว้
บรรจุภัณฑ์
แต่มาเศร้าได้ได้
เอาเลย
ใส่อยู่อ่ะ
ใส่อีกครับ พอกัน
เอา
ครับ ยกโปนะ
เรียบร้อยแล้วเรามาดูกัน มันจะเป็น
กินเขียดกินแก้วไปเป็น เขาหลายๆ จะเราหลายเจ้า
ทุกคน
เมาเออเว้ยบ่ได้เราถือกระสอบบ่ได้เขียนเสียไง เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ